มาครับวันนี้พี่ตีพาทุกคนมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda CB 500X นะฮะรถคันนี้ต้องบอกว่าจดทะเบียนปี 2023 เป็นรถใช้มือเดียวครับเลขไมล์ 4,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมรีบมาครับมาฮะเลขไมล์คันนี้วิ่งมาครับ 4,783 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันจอเรือนไมล์สวยใสเหมือนเดิมครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงมาครับกุญแจคันนี้ครบ2ดอกกุญแจกล่องด้านหลังมีมาให้ครบเลยประมาณเกือบ6ดอกนะฮะคันนี้หัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยลายริ้วรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมฝาปิดรูน็อตครบแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมไม่มีรอยนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆไม่มีละลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมนี่แทบไม่สึกเลยตุ้มไปแฮนด์เดิมคันนี้ได้การ์ดแฮนด์แต่งด้วยมือคลัตช์มือเบรกนะครับไม่คดไม่งอกับนี่ครับประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆไม่มีละลางนะครับฝาถังเดิมสวยครับลายริ้วรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังแทบไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบลักยิ้มเลยครับเบาะนั่งยังคงเป็นหนังเดิมนะฮะไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านข้างแต่งด้านใบหลังอีกทั้งหมด3ใบพร้อมกับ rack แบบตรงรุ่นแข็งแรงมากๆเลยฮะคันนี้ครับมาฮะด้านหน้า คันนี้ยังคงเป็นชิวหน้าเดิมครับสวยใสมีรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับกาดไฟหน้าแต่งโคมไฟหน้าเดิมสวยครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันนะฮะคันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่นะครับกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับนี่ฮะยางเดิมติดรถจากศูนย์ 4,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับขอบล้อด้านหน้าสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยนะฮะกระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำด้านหน้าแต่งคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะครับนี่ฮะชุด crash bar ด้านข้างเป็นของแต่ง fairing ด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเลยครับ ฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะครับแข็งเครื่องเดิมครับไม่มีรอยล้มและก็ล้มแตะพักเท้าด้านขวาครับยางเต็มขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยครับ เอาละฮะสวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบรถด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับเดิมติดรถจากศูนย์ครับ 4,000 กิโลเมตรแท้นะฮะไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครับ พักเท้าด้านซ้ายครับยางเต็มๆฮะนี่ฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแน่นอนแฟลลิ่งด้านซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวครับ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอน รับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์รถเล็กทุกรุ่นใครหาอยู่นะสำหรับรุ่นนี้รีบมาครับสีนี้มีสีเดียวคันเดียวใครมาก่อนได้ก่อนเราเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ